และตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไม้ใหญ่ ไอเวนพึ่งต่อย พึ่งต่อยไอเหี้ยพึ่งต่อย ไปแล้ว เอาไอ้ห่าลืมตังพี่เปียก
จริงดิ
ตังพี่เปียกดูดิขาตั้งหัก
ฮะ
ขาตั้งหัก ไอ้ห่าเฮ้ย ไอ้ห่า แล้วนี่เป็นวันที่พิเศษมากซึ่งวันนี้เราจะไป
บ้านกระต่ายครับ
<laughs> เป็นการผจญภัยครั้งนี้สนุกแน่ซึ่งปีที่แล้วเราก็ได้ไปใช่ไหม
ใช่เลย
รู้ไหมเราไปทำอะไรปล้นเรือไอ้แว่น
ใช่ครับเราไปปล้นเรือแว่น
ปล้นเรือไอ้แว่น ซึ่งก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากแต่ปีนี้ผมจะพยายามถ่ายให้ได้มากที่สุดแปดโมงห้าสิบแปด
มัน
เก้าโมงจะดูซิว่าเราจะเจออะไรบ้างเป็นการรอคอยมายาวนานมากหนึ่งปีเต็ม
ใช่ครับหนึ่งปีเลยครับ
หมวกคาวบอยนี่ไงดูด้านหลังดิ <laughs> ด้านหลังดิอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลย ที่บ้านกระต่าย
ครับเจอกัน
คือผมต้องบอกก่อนเลยอย่างแรกสถานที่ที่เราจะไปนั่นเนี่ยก็คือบ้านกระต่ายปัญหาของการผจญภัยในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าบ้านกระต่ายไม่เปิดหรือว่าอะไรทั้งนั้นแต่ข่าวที่โคตรจะโชคร้ายของบ้านกระต่ายแอดเวนเจอร์เนี่ยก็คือว่าบ้านกระต่ายนั่นน่ะมันเจ๊งไปแล้วนะผมได้ฟังคำนี้แล้วผมรู้สึกแบบโอ้โหคือค่อนข้างเสียดายแล้วก็เสียใจอยู่ส่วนหนึ่งนะที่เราจะได้ไปเที่ยวบ้านกระต่ายแอดเวนเจอร์แต่ก็จะมีอีกที่หนึ่งที่เราจะได้ไปก็คือบ้านไม้ใหญ่คือมันมีบ้านนะเป็นไม้ใหญ่เฉยๆเป็นแบบแล้วคนจะสงสัยว่าทำไมพี่ถึงเอารูปกระต่ายเนี่ยมาทำเป็น thumbnail หรือเป็นปกเนี่ยคือส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ clickbait หรือว่าการหลอกให้กดนะมาเป็นการระลึกถึงบ้านกระต่ายในส่วนตรงนั้นด้วยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียใจมากๆแล้วก็จะเดินทางไปที่บ้านไม้ใหญ่เอ้ยทำไมกูติดพูดว่าบ้านวะเราไปชมกันต่อเลย นี่เราก็มาถึงแล้วนะบรรยากาศดีๆ
ใช่เลยครับ
พี่ขอถามความรู้สึกครั้งหนึ่งว่ารู้สึกยังไงกับบ้านกระต่ายที่มันปิดไว้
รู้สึกเสียใจมากครับ
ก็แล้วบ้านกระต่ายเจ๊ง <laughs> เจ๊ง
ใช่ครับเขาเจ๊งแล้วครับ
ย่า เฮ้ยมาเชื่อ <laughs> เนี่ยเจอวัวพี่ว่าวัวจริงแล้ว น่าเห็นไหม อันนี้ก็มีวัว โหโคตรน่ากลัวเลย โห
เฮ้ยโอ้โนโน
เดี๋ยวเราจะหาไม้ก่อนเพราะว่าเจอเศษไม้
ไม้จะเสียบพี่ไม้จะเสียบ
ไม่ใช่ไม้เสียบเกเสียบเกเสียบเกเสียบ
ว้าว
ไปละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องพังมันไม่คุ้มเดี๋ยวกล้องพังไปละย่าตังพี่เปียก
จริงดิ
ตังพี่เปียกดูดิ
เท่าไหร่
สามร้อยอ่ะ
ฮะ
ตังพี่เปียก
จริงดิ ไปนะครับคุณผู้ชมขอดูเงินครับมันเปียกมันจะเปียกครับ
โอ๊ยอุ้ย
อะไร
ไอ้เชี่ย
พึ่งเหรอ
ไอ้เวนพึ่งต่อย พึ่งต่อยไอ้เหี้ยพึ่งต่อย พึ่งต่อยใช่ไหมถ้าพึ่งต่อยเราก็ต่อยพึ่งดิมา
ไม่ต่อย มา
มาเอาคืน
ไม่ได้ไม่ได้ต่อยผมว่า
ดูดิเห็นไหมอย่าไปยิงมันอย่าไปยิงมัน เฮ้ย ไอ้ห่า โอ้โหดูดิ แดงเลยอ่ะมันน่าจะเห็นพี่หล่อไงพี่ใส่เสื้อลายมันหล่อไง
มันมีพึ่งครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้ดูครับ
จะจัดการให้ดูโดนต่อยพี่วิ่งคนแรกเลยดูโดนต่อยพี่วิ่งคนแรกเลยดูโดนต่อยพี่วิ่งคนแรกเลยไม่ได้ไม่ได้
โดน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 
โยรองเท้านะ
เอาเลยไม่ไม่ไม่
ไปแล้ว
พี่ปืนฉีดน้ำ
เอาห่าลืม เมื่อกี้หลังจากที่โดนพึ่งต่อยไปอ่ะเหมือนพี่แบบเห็นไหม มันไม่เห็นหรอกกล้องนั้นนะ
ผมเห็นมากครับตอนนี้
ถ้าเผ็ดอ่ะให้ดื่มน้ำ แต่ถ้าอ้างว้างให้เปิดใจให้เปิดใจให้เปิดใจ ผมพี่จะได้พลังพิเศษว่ะ มีกระเทยจะเข้ามาที่นี่มันกำลังจะปี้เรา
เร็ว
มันไร้สาระใช่ไหมและตอนนี้เรากำลังทำภารกิจ ดักฆ่าคน
ใช่ครับ
เติมกระสุนเติมกระสุน มอบหมายหน้าที่นี้ให้น้องลงดักฆ่าคน ดักฆ่าคน
ไปดูครับทุกคนเจอกันครับ
ใส่แม็กใส่แม็กดักยิง
นี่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 
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มันทิ่มได้ใช่ไหม
เฮ้ย ขาตั้งหัก
ฮะ
ขาตั้งหัก ไอ้ห่า ผมได้ตายตอนนี้เลย <laughs> น้อง เล่นกับพี่ไหมครับน้องเล่นสาดน้ำมาพี่ก็จะยิงปืนฉีดน้ำใส่น้อง ปืนฉีดน้ำพี่ไม่แรงน้องแต่ยิงถึงกับตายได้ ไม่มีใครเล่นกับกูเลยสักคน ฟิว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  อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบเอ็ดนาทีเวลาที่คู่ควรก็คือการปิดคลิป ปิดคลิปก็เหมือนปิดใจรู้ว่าเขาไม่ใส่ใจก็ทำอะไรต่อ
ก็ต้อง ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง
<laughs> โอเคมันเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า
ครับ ครับ
คำคมแบบจริงจังนะ
ไม่มีครับ
ไม่มี คำคมไม่มี
มีแต่เกย์มีแต่เกย์มีแต่เกย์
<laughs> เกไปละไปละไปละช่องนี้จะกลายเป็นเกย์ละ
เจอกันครับ